กลัวแล้ว ออกไป จะไม่กู้หนี้มาแล้ว
พอหมอมาปราบผีแล้ว เจอนี่ยันกันหนี้ตายซะนี่แน่
มันคือยันอะไรอะคะ จึ้งมาก
มันไม่ได้วิเศษอะไรเลย ใครๆก็มียันสามใบนี้ได้ ยันใบที่หนึ่งยันสงสัยไหวจริงๆใช่ไหม หลายคนคิดว่ายังไงตัวเองก็ซื้อไหวผ่อนได้สบายมาก แต่จริงๆแล้วยังมีปัจจัยอื่นที่คุมไม่ได้อีก เช่น การเจ็บป่วยกระทันหัน หรืออยู่ดีๆโทรศัพท์มือถือหาย ทำให้เกิดค่าใช้จ่ายทดแทนในกรณีของหายเกิดขึ้น ยันใบที่สอง ยันวางแผน รวบรวมรายการหนี้ทั้งหมดเพื่อให้เห็นภาพรวม เช่นจำนวนเงินที่ต้องชำระขั้นต่ำ อัตราดอกเบี้ย รวมถึงจำนวนเงินค้างชำระทั้งหมดที่สำคัญต้องรู้ว่าหนี้ก้อนไหนควรเร่งจ่ายให้หมดก่อน หนี้ก้อนไหนสามารถผ่อนได้ยาวๆ หนี้ที่ควรรีบจ่ายที่สุดคือหนี้ที่มีดอกเบี้ยสูงที่สุด ยิ่งหมดเร็วยิ่งช่วยประหยัดเงินค่าดอกเบี้ย จะได้นำเงินส่วนนี้ไปจ่ายหนี้ก้อนอื่นแทน ยันใบที่สาม ยันยับยั้งใช้บัตรเครดิตให้เป็นชำระเต็มจำนวนตรงทุกงวด ไม่ใช่กดเงินสดเพราะดอกเบี้ยไม่เบานะครับ ส่วนใครควบคุมตัวเองไม่ได้โทรไปหาธนาคารให้จำกัดวงเงินได้เลย แต่อาจารย์กระซิบบอกให้จริงๆ ยันสามใบนี้ไม่ใช่ของวิเศษอะไร แต่ยันจะมีประสิทธิภาพได้ แค่ต้องรู้จักสงสัยวางแผนยับยั้ง แค่นี้ก็แก้ปัญหาหนี้เรื้อรังได้แล้ว